รากฟันเทียมคืออะไรคุ้มจริงหรือเปล่านะ หมอฝ้ายจาก Good Tooth ค่ะ รากเทียมก็คือไทเทเนียมที่เราจะทำการทดแทนรากฟันจริงนะคะ โดยการฝังเข้าไปที่กระดูกขากรรไกรของคนไข้ค่ะ เมื่อไทเทเนียมหรือรากฟันเทียมนะคะ ยึดเกาะกันกับกระดูกของคนไข้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการสแกนขึ้นรูปออกมาเป็นครอบฟันนะคะ ข้อดีของรากเทียมนะคะ ก็คือจะอยู่ได้ดีแล้วก็ติดแน่นนะคะ ในช่องปากของคนไข้ค่ะ ก็ทำให้คนไข้ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะคะ สามารถใช้งานได้เหมือนฟันจริงของคนไข้ค่ะ ถ้ามีคำถามที่ว่าสามารถใช้งานได้นานไหมตัวรากฟันเทียมนะคะ สามารถใช้งานได้หลายสิบปีเลยนะคะ ถือว่าเป็น solution ที่ดีมากๆในปัจจุบันค่ะ ค่าใช้จ่ายนะคะ อาจจะดูแพงหรือว่าเป็นเม็ดเงินที่ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดคนไข้นะคะ ลองเคาะเครื่องคิดเลขดูนะคะ จะรู้เลยว่าต่อวันเนี่ยถือว่าถูกมากๆ เป็นสิ่งที่คุ้มค่าในการรักษาเพื่อทดแทนฟันของคนไข้เลยค่ะ หากใครนะคะมีข้อสงสัยหรืออยากซักถามข้อมูลเพิ่มเติมยังไงนะคะ สามารถที่จะ ดี เอ็ม หรือว่าทักแชทเข้ามาถามหมอฝ้าย Good Tooth ได้เลยนะคะ หมอฝ้ายยินดีให้คำปรึกษาค่ะ